สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
พัฒนาชัย ว.รุชาครับ
ครับหรือชายโทนนะวันนี้ต่อยคู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ครับ คู่สามครับ
คู่สามช่วงแรกเลย
ครับ
วันนี้เจอกับ
เพชรลุงครับ
เพชรรุ่งศิษย์ครูโนด
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
อ่ามาเท่าไหร่เมื่อกี้
ร้อยสิบเจ็ดจุดสองครับ
ลดหนึ่งจุดสอง
ครับ
มีปัญหาไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะครับก็กะว่ามาลดหน้าชั่งประมาณปอนด์หนึ่ง
ครับ
ซ้อมมากี่วันเนี่ย
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ซ้อมอยู่วออุรชาปั้มกับใครบ้าง
ครับ เพชรศิลา เนื้อศิลา แล้วก็พี่ในค่ายครับ
หลายคนอยู่เหมือนกันแล้ววันนี้เนี่ยเจอกับมวยเข่าเหนียวเลยนะดามเนี่ยเขาเหนียวเลยนะหรือเพชรรุ่งศิษย์คุโนดตัวเดียวกันเคยดูไหม
ก็ดูครับ
เป็นไง
ก็เข่าใช้ได้ครับ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวครับ
น่ากลัวนะแล้วเราจะต้านเข่ายังไงดีเนี่ย
ครับ ก็ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆผลงานเป็นไงบ้างหลังๆของเรา
สามไฟต์หลังครับ
ครับ
ก็เสมอคลาสสิกครับ แล้วก็ชนะคะแนนพลังหนุ่ม
อืม
ชนะคะแนนเพชรประมวลครับ
อืมผลงานดีแล้วเนี่ยไม่แพ้ใครมาหลายไฟต์แล้วนะ
ครับ
กำลังสดในช่วงนี้
ครับ
น้ำหนักก็ไม่มีปัญหาน้ำหนักชอบไหมวันนี้
ก็ชอบครับ
โอเคอยู่เหมือนกันนะครับสู้ได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจนะต่อยมวยมากี่ไฟต์เนี่ยเราเนี่ยทั้งหมด
มั่นใจครับ ประมาณหกสิบ
โอ้ต่อยมาไม่เยอะด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ชกคู่รองนะ
ครับ
นะครับปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
จากจังหวัด
อุบลครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด ห้าแปดครับ
อ่าโอเคน้ำหนักปล่อยเท่ากับเพชรศิลาเลยนะ
ครับ
อ่าฝากแฟนมวยหน่อยครับ
เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคพัฒนชัยวรุชานะโอเคผมครับ
ครับ